เลย
ลืมตาปุ๊บถึงเลย
เนี่ย เออจริง
เออ
อันเนี้ยคือเป็นเสน่ห์ของน้องมาลีนะคือเป็นคนที่ทำอะไรเขาก็จะพูดอย่างนั้นจริงๆ
จ้า เออ
ไม่มีประดิษฐ์ไม่มีตกแต่งเนี่ยคนถึงได้รักเขาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่นะคะ
นี่แบบนี้เลย
คือแป๊บเดียวปุ๊บถึงลพบุรีเลยนะคะ
ใช่แล้ว
เออ
พูดถึงในเรื่องของแบบความเร็วเห็นหวานหวานๆสวยๆเป็นนางเอกแบบนี้
ค่ะ อ่า
เคยไปอยู่ในทีมโตโยต้าขับรถด้วยนะคะ รถแข่งด้วยอะ
เนี่ย
ทำไมเราถึงชอบความเร็วคะ
ใช่ค่ะ
ความจริงก็เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วค่ะ คือชอบกีฬาที่
ค่ะ
extreme นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสก็เลยลุยเลยค่ะ
ลุยเลยแล้วชอบเลยไหมคะ
สนุกค่ะ
พอได้ไปลอง
ค่ะ
ชอบนะคะทุกวันนี้ก็ยังขับอยู่ค่ะ
เออ
นะ
สนามล่าสุดค่ะไปที่ไหนมานะคะน้องมาลี
ล่าสุดไปขับบางแสนมาค่ะ
อ๋อ
เออ เราเห็นอยู่
เพิ่งไม่นานนี้เอง
ใช
ใช่ค่ะ
นะเป็นยัง่ไงบ้างคะที่สนามนั้น
โอเคค่ะ มีอุบัติเหตุชนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดหน่อย นิดหน่อย
แต่ก็โอเคถือว่าขับ
อ๋อ
ค่ะ
จบ
อ๋อ
เออนี่นะคะ เราเห็นหวานๆแบบนี้นะแต่เขาแบบชอบในเรื่องของความเร็วนะคะแต่แน่นอนค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะไปตัดสินใจในการขับเนี่ย ก็ต้องมั่นใจในเรื่องสมรรถนะรถโตโยต้าของเราก่อนถูกต้องไหมคะ
จ้ะ อ่
ใช่
นะคะ
า
ค่ะ
เออเอาละค่ะ ตอนนี้มาแจกของรางวัลกันดีกว่า
ดีค่ะ
สนุกสนานกันมากค่ะแจกของรางวัลกันดีกว่า
ค่ะ
มีเป็นหมอนมีไหม หมอนชุดใหญ่มาเลยชุดใหญ่มาเลย
อ่าชุดใหญ่ จ้ะ
นะคะ เอามาแจกหมอนให้เลยค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีท่านไหน เด็กๆคนไหน อยากได้หมอนจากพี่มาเลยยกมือขึ้นค่ะมาค่ะเร็วค่ะขอให้เด็กขอให้เด็ก
เด็กๆขอเด็กๆโอ้โห
โหเด็กเด็กเยอะเลยอะ
โอ้โห เด็กๆยกมือกันพวกพักเลย
เด็กเยอะเลยอะนะคะ
เลือกไม่ถูกเลย
เด็กเยอะเลยอะเด็กเยอะเลย เอามาแล้วเด็กๆนะแจกเด็กก่อนแจกเด็กก่อน
ขอเด็กๆจ้ะ
แจกเด็กก่อน เรานั่งก่อนที่รัก
รอบนี้รอบนี้ขอเป็นรอบเด็กๆก่อนนะคะมา
เด็กๆก่อน
เด็กๆก่อนนะคะ
เอามาขอเด็กๆเจ็ดคนมาค่ะ
จ้ะ มาเลยค่ะหนึ่งและสองสามแล้วค่ะสี่แล้วค่ะ
เด็กๆมาเลยลูก สี่มาเลยลูกเชิญเลยค่ะเชิญเลยลูก
เชิญเลยค่ะมาเลยลูก
อ่า
เด็กๆค่ะ ขออีกสามคนค่ะ ขออีกสามคน
มาเลยลูกมาเร็ว
ด้านข้าง
น้องคะรีบมาไม่ต้องอายค่ะ นี่นางเอกหนูจะ.
ค่ะ